เด็กหญิงธรรมดาคนหนึ่ง เดินกลับบ้านผ่านทุ่งนาในยามเย็น แต่ในคืนนั้น เธอไม่ได้กลับบ้านอีกเลย เสียงกระซิบที่ไม่มีเจ้าของ เงาของหญิงสาวที่ยืนอยู่ปลายทางดิน มันไม่ใช่ความฝันแต่มันคือความจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่า คืนนี้ คุณกล้าฟังเรื่องของเธอหรือไม่ เรื่องเด็กหญิงชาวบ้านธรรมดา แสงอาทิตย์ยามเย็นตกกระทบผืนนาอย่างอ่อนโยน เสียงจักจั่นร้องระงมทั่วท้องทุ่ง กลิ่นหญ้าแห้งลอยมากับสายลมเย็น เด็กหญิงชื่อ มีนา เดินเท้าเปล่าบนทางดินสีแดง เธอถือกระติกน้ำไว้ในมือ เส้นผมยาวสยายตามแรงลม เหนือบนหน้าผากสะท้อนแสงสีทองของดวงอาทิตย์ ทุ่งข้าวรอบตัวสั่นไหวราวกับมีชีวิต ระหว่างทางกลับบ้านเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายคนกระซิบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ หัวใจของมีนาเต้นแรง เธอหยุดเดินและหันมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีเพียงเงาของต้นไม้ที่ทอดยาวบนพื้น แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม มีนาเริ่มรู้สึกหนาวทั้งที่อากาศยังร้อน เธอกำมือแน่นจับกระติกไว้แนบอก เสียงฝีเท้าดังตามหลังเธอทีละก้าว ช้าแต่ชัดเจน เธอเร่งเดินเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงราวว่าจะทะลุออกจากกอก สายลมพัดแรงจนท้องนาไหวเหมือนคลื่น เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหายใจแผ่วเบาอยู่ข้างหู มีนาไม่กล้าหันกลับไปมอง ขาของเธอสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเรียกชื่อของเธอเบาๆ มีนา น้ำเสียงนั้นชัดเจนและคุ้นเคยเกินกว่าจะไม่รู้จัก เธอกลืนน้ำลายช้าๆ ความมืดเริ่มคลี่คลุมท้องนา มีนาหันกลับไปช้าๆ และสิ่งที่เธอเห็น ทำให้ลมหายใจของเธอขาดห่วงไปชั่วขณะ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงขอบทางดิน ผมยาวยุ่งเหยิงปกหน้า ผ้าถุงเก่าขาดเป็นริ้ว เท้าเปล่าเต็มไปด้วยคราบดินแห้งกรัง มีนาเบิกตากว้าง เธอพยายามถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาเธอมองตรงไปยังเงาร่างนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาที่มองกลับมานั้นว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิตไม่มีแสงสะท้อนจากแสงตะวันสุดท้าย มีนาแทบจะร้องแต่เสียงออกมาเพียงลมหายใจสั้นๆ เจ้ากลับมาทำไม เสียงแผ่วๆหลุดออกมาจากริมฝีปากของหญิงคนนั้น เสียงนั้นไม่ดังแต่กลับก้องอยู่ในหัวของมีนา ราวกับมีคนหลายคนพูดพร้อมกัน มีนาถอยหลังทีละก้าว แต่พื้นดินกลับนุ่มแปลกๆ เมื่อเธอก้มมองลงไป ดินตรงเท้าเธอกลายเป็นโคลนสีดำข้นเหนียว มันค่อยๆดูดเท้าของเธอลงไป เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วทุ่ง นกฝูงหนึ่งบินหนีขึ้นฟ้า แต่หญิงสาวตรงหน้าไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย เธอเพียงยืนอยู่ตรงนั้น ยกมือขึ้นชี้ไปที่มีนา นิ้วมือของเธอยาวผิดธรรมชาติ เล็บดำและแหลมเหมือนกรงเล็บสัตว์ กลับไป อย่ากลับมาที่นี่อีก เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของมีนา เธอพยายามดิ้น มือทั้งสองขุดลงในโคลน แต่ยิ่งดิ้นโคลนยิ่งดูดลึกขึ้น เหงื่อไหลลงบนหน้าผาก สายตาเธอเริ่มพร่า กลิ่นคาวดินผสมกลิ่นเหม็นไหม้ของบางอย่างลอยมาตามลม มีนาสูดหายใจแรง เธอเริ่มเห็นภาพแปลกๆซ้อนขึ้นในหัว บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ไฟไม่ลุกทั่ว เสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนชื่อของใครบางคน มีนา วิ่ง วิ่งไปเร็ว ภาพนั้นชัดเจนจนเธอรู้สึกถึงความร้อนจากเปลวไฟ เธอเห็นตัวเองเป็นเด็กเล็กในอ้อมแขนของแม่ แม่ที่สวมผ้าถุงผืนเดียวกับหญิงสาวตรงหน้า เธอจำได้ในทันที นี่คือแม่ของเธอ น้ำตาไหลอาบแก้ม มีนาอ้าปากพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา แม่ของเธอในภาพยิ้มอย่างเศร้าๆ ก่อนร่างนั้นจะมอดไหม้ไปกับเปลวไฟ ภาพเลือนหายเหลือเพียงความมืดสนิท เสียงหัวใจของมีนาดังอยู่ในหู เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง หญิงสาวตรงหน้าก็ยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว สายลมเงียบลง แม้แต่เสียงจักจั่นก็หยุดร้อง โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งในวินาทีนั้น ลูกยังจำได้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ไหน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง น้ำเสียงอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความเศร้า มีนานิ่งงันน้ำตาไหลริน เธอส่ายหน้าเบาๆ หญิงสาวยิ้มจางๆ นี่คือบ้านของเรา บ้านที่ไม่ไปในคืนนั้น เธอค่อยๆยกมือขึ้นแตะอกของตัวเอง ตรงนั้นมีรอยแผลไม่สีดำคล้ำ แม่อยู่ที่นี่เสมอ รอให้ลูกกลับมา มีนาสะอื้น หัวใจของเธอสั่นไหว เสียงโคลนที่ดูดเท้าค่อยๆหยุดลง เธอก้มมองเห็นพื้นกลับมาเป็นดินแห้งดังเดิม แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบยังคงอยู่ หญิงสาวค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้ ก้าวเท้าของเธอไม่เกิดเสียงใดๆ เธอหยุดตรงหน้ามีนา ยื่นมือออกมาแตะที่แก้มของลูกสาวเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจัด แต่กลับอบอุ่นในใจของมีนา เธอรู้สึกเหมือนกลับสู่อ้อมแขนที่เคยคุ้มครองเธอในวัยเด็ก แม่ยิ้ม เจ้าต้องไปจากที่นี่อย่ากลับมาอีก น้ำเสียงนั้นเริ่มสั่น ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมนุษย์อีกต่อไป สายลมแรงพัดขึ้นทันที ท้องนาไหวเหมือนทะเล เสียงหวีดร้องของลมดังรอบทิศ มีนาปิดหูร่างเริ่มสั่นเทา เธอมองแม่อีกครั้ง แต่ดวงตาของแม่เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท น้ำตาสีดำเริ่มไหลจากขอบตา ร่างของแม่ค่อยๆซีดและโปร่งแสง ไปเถิดลูก เสียงสุดท้ายของแม่ดังแผ่วเบาในสายลม ก่อนที่ร่างนั้นจะสลายไปเหมือนเถ้าถ่าน มีนายืนอยู่ท่ามกลางความมืด รอบตัวเงียบงันมีเพียงเสียงหัวใจของเธอ เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว มองไปยังที่ที่แม่ยืนอยู่เมื่อครู่ ไม่มีใคร มีเพียงกลิ่นไหม้อ่อนๆและเศษผ้าถุงขาดที่ปลิวอยู่บนพื้น เธอค่อยๆหันกลับ ตั้งใจจะวิ่งกลับบ้าน แต่เมื่อเธอก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง มีนา ลูกจะหนีไปไหน เธอหยุดนิ่งทันที ร่างแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงนั้นไม่ใช่ของแม่ แต่เป็นเสียงของเด็กหญิงอีกคน เธอค่อยๆหันกลับ แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาเล็กๆยืนอยู่ตรงทุ่งข้าว เด็กหญิงคนนั้นใส่ชุดเดียวกับมีนาในวัยเด็ก ใบหน้ายิ้มแต่ในตาไม่มีแสง มีนาก้าวถอยหลัง แต่ทุกก้าวที่เธอถอยเด็กหญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเด็กหญิงขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นฟันขาวเรียงเป็นแถว เจ้าคือฉัน เสียงนั้นกระซิบแผ่วในหัวของมีนา และฉันคือเจ้าที่เหลืออยู่ในที่นี่ มีนาร้องออกมาอย่างสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับหายไปในอากาศ รอบตัวเธอมืดลงอีกครั้ง เหมือนถูกกลืนเข้าไปในความเงียบของทุ่งนา ลมหายใจเธอเริ่มถี่ เท้าเธอเย็นเฉียบ เธอก้มลงมองเห็นโคลนสีดำค่อยๆกลับมา มันเลื้อยขึ้นมาตามขาช้าแต่แน่นหนา เด็กหญิงตรงหน้าโน้มตัวเข้ามา ใบหน้าอยู่ห่างกันเพียงคืบ เธอยิ้มอีกครั้ง เจ้าหนีไม่ได้หรอกมีนา เราจะอยู่ด้วยกัน ที่นี่ แสงจันทร์ดับวูบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท มีนาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงสุดท้าย ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบลง และในเช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบกระติกน้ำของมีนา ตกอยู่ข้างทางดินกลางทุ่งนา ไม่มีใครพบร่างของเธออีกเลย แต่ในยามค่ำ บางคนยังได้ยินเสียงเด็กหญิงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากทุ่งที่ว่างเปล่า พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา มีนา กลับบ้าน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงบนทุ่งนาอีกครั้ง หมอกบางๆลอยเหนือผืนนาเหมือนม่านบางที่ปกปิดบางสิ่งไว้ ชาวบ้านเริ่มออกมาทำงานตามปกติ แต่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านทางดินที่มีนาหายตัวไป เด็กๆในหมู่บ้านเล่ากันว่า บางคืนเมื่อจันทร์เต็มดวง จะมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทุ่งข้าว ตามด้วยเสียงเด็กหญิงร้องเพลงกล่อมเบาๆ เสียงนั้นเศร้าและไพเราะในเวลาเดียวกัน หลายคนเชื่อว่าเป็นเสียงของมีนา เด็กหญิงผู้กลับมาหาแม่ในที่ที่ไม่ใช่ของคนเป็น บางคนเห็นเงาเล็กๆวิ่งเล่นกลางทุ่ง รอยเท้าเล็กๆบนดินที่ชื้นยังคงปรากฏในตอนเช้า คืนหนึ่งหญิงชราผู้เฝ้าวัดในหมู่บ้าน เล่าว่าเธอฝันเห็นเด็กหญิงผมยาว สวมผ้าถุงลายเก่าเดินมาหาเธอ ยื่นกระติกน้ำให้พร้อมยิ้มบางๆ หญิงชรารับไว้และถามว่า หนูมาจากไหนลูก เด็กหญิงตอบเบาๆ หนูมาจากบ้านที่ไฟไหม้ เมื่อหญิงชราตื่นขึ้นมา เธอพบกระติกน้ำเก่าตั้งอยู่ข้างเตียงจริงๆ กลิ่นคาวดินและหญ้าแห้งยังติดอยู่บนฝา ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อของมีนาในท้องนาอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านรวงข้าว จะมีเสียงกระซิบเบาๆแทรกมากับสายลม แม่ หนูอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยดับลง แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ความผูกพันระหว่างแม่กับลูก ยังคงก้องอยู่ในทุ่งแห่งนั้น ตลอดกาล